ซื้อไหมซื้อดิซื้อซื้อ
ซื้อสซื้อสกอร์
ซื้อเลยซื้อเลยซื้อเลย save ตังค์เหลือเฟือจะ ตาย
Can I get drop blue?
โน
Thank you.
อย่าไปดอกให้มัน
เอา
มีตัวแล้ว
เฮ้ยมันเอาแล้ว
ให้มันมา เฮ้ย
ให้ลงอาที ไปไปช็อตกันช็อตกันไปเลย ไปเลยไปเลยไหม
รู้ไปเลยแต่ว่าเสียงดังไง
อื้อหือ เอาทีเอาทีสวยพี่
ตายละ
แรมแรมแรม
ซากมาก
ตายแล้ว
สวย ไป
จะมิดมิดมิดซีทีซีที ซีที
สบาย ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ เออแค่นั้นเอง
จบ
กระตุกกระตุก ถึงเวลาสมควรแล้ว
ถึงเวลาสมควรแล้วครับ
ส่งหัวใจ
ง่วงแล้ว
เออ
เดี๋ยวรอบหน้าใหม่นะ ได้เลยครับรอบหน้าจะเอาใหม่
เก่งมากทุกคนเก่งมาก
<laughs> เก่งมากครับ
ทุกคนเก่งมากครับ
โอ้ย
ถึงเวลาสมควรแล้วนะครับที่เราจะได้ไปพักผ่อนพักผ่อน
หย่อนจงหย่อนใจนะครับ
ใช่ครับ
เออเตรียมตัวนงเตรียมตัวนอน
ถูกต้อง
ให้เงินมันไม่รู้ step เลยว่ะ
เออจริง
อะไรอ่ะ
มึงไม่รู้ลงรู้เรื่องอะเขาเลย
<laughs>
โอเคครับทุกคนสวัสดีครับ
พี่ไม่เคยเข้าจงเข้าใจหรอกพี่เงิน
เออ
กูรู้แล้วเนี่ยนี่บอกแล้วนี่
รู้บ่รู้ว่าอะไร
สวัสดีนะครับทุกคน รู้ว่าทุกคนต้องลง
อ๋อ ก็ยังไม่รู้ลงรู้เรื่องอยู่ดี มึงต้องใส่จงใส่ใจหน่อยนะ
อ่า ขอบคุณนะครับสำหรับเอ่อการติดตาม
จะเข้าใจกี่โมงกี่โมงเนี่ย
ต้องลาแบบเขาสองคนอ่า
เอส เอฟ S S F S F รู้ลงรู้เรื่องปะ
ลา
ลงเรื่องอยู่
เอ
ผม
อ
ต้องไปนอนแล้วนะครับ
ห้องน้องห้องนอนมากเลย
เออ
จริง
หวังว่าทุกคนจะฝันดีกันนะครับคืนนี้
งงนงงงนอนอ่ะอ่ะอ่ะโอเคได้เรามีเอสเอฟคนเอ้ยมีไอ้เงินคนเดียวที่ไม่รู้รู้ลงรู้เรื่อง
จริง
โอ้ก็ไปนอนกันนะครับ
<laughs>
<laughs>
โอเคบายบงบายบายทุกคน
โอ้ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ โอเคครับฝันดีนะ
มา
ฝันดงฝันดี
ครับทุกคน
ทุกคน
นะครับ
ขอให้ อ่าหลับฝันดีไม่นึกถึงเกมนี้นะครับเกมโซ่
ฝันดงฝันดีนะครับ
บายบงบายบาย
โอเค ครับฝันดีครับ
ขอให้วันนี้ทุกคนมีความทรงความสุขนะครับ
บ๊ายบาย
ขอให้ทุกคน อายุยืนนะครับ
เฮ้ยเฮ้ย
อายุยงอายุยืนเหรอ
<laughs> อายุยงอายุยืน
ไป
ไปลง
ขอบคุณ
ลาแบบลงไปนอนโอเคแล้วกันลง
bye bye ทุกคน bye bye จุ๊บจุ๊บ
ลงบ้างเลย
ไปนอนกันนะครับ บ๊ายบาย
บายบงบายบายนะครับคุณนงคุณนาย
บายบง bye bye Happy New Year ครับทุกคน
ขอบคุณสำหรับของขวัญทุกชิ้นนะครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณสำหรับชาบงชาบูนะครับ
ชาบงชาบู
ก่อนไปนะฮะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาดูนะฮะ
ติ๊กทง TikTok มินิหง mini heart หัวจกหัวใจดอกมงดอกไม้
บ๊ายบงบ๊ายบาย ขอบคุณสำหรับอืมนั่นแหละ
ยาดมยาดม
อ่ะโอเคโอเคโอเค
ชาดมมาไอชาบูมาเยอะๆครับ
บ๊ายบาย
ชาบง ชาบงชาบูนะฮะ
ขอบคุณมากครับ
บ๊ายบายครับ
ดอกมงดอกไม้อะไรก็ตามขอบคุณนะครับบ๊ายบายฝันดงฝันดีคุณนงคุณนาย
ได้ครับเดี๋ยวไว้มาใหม่
เจอกันมง
ห้าหกเจ็ดแปด เยอะ